ลาลาลา Money X
สินเชื่อที่มีการขอทำธุรกรรมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นั่นก็คือสินเชื่อบ้านค่ะ และในการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ที่เชียงใหม่นี้นะคะ เหล่าสถาบันการเงินต่างๆนั้นเขาก็ได้ขนโปรโมชั่นเกี่ยวกับสินเชื่อบ้าน มานำเสนอให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้ปุ้ยมีมาฝากค่ะ
รถผ่อนมอเตอร์ไซค์กู้เพื่อการศึก
เริ่มกันที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ ส่งสินเชื่อบ้านบัวหลวง ให้บ้านในฝันของคุณเป็นจริงได้ พร้อมรับสิทธิพิเศษรู้ผลอนุมัติทันทีภายใน 1 วัน และรับของแจกถึง 4 ต่อด้วยกัน ต่อที่ 1 รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเมื่อลงทะเบียนจองสิทธิ์ภายในงาน ต่อที่ 2 สมุดโน้ต เมื่อพิจารณาผลสินเชื่อเบื้องต้น Pre-Approve ภายในงาน ต่อที่ 3 รับร่มสินเชื่อบ้านบัวหลวงเฉพาะ 100 ท่านแรกต่อวัน เมื่อสมัครสินเชื่อบัวหลวงพร้อมเอกสารครบถ้วนภายในงานค่ะ ต่อที่ 4 รับของขวัญเย็นใจ เมื่อสมัครสินเชื่อบ้านบัวหลวง คู่บริการคุ้มครองเครดิต Home First ค่ะ ทางด้านสินเชื่อบัวหลวงพูนผล สินเชื่อบ้านต่อเติมความสุขได้ครบทุกแผน ก็ให้คุณผู้ชมรับสิทธิพิเศษถึง 2 ต่อด้วยกันค่ะ ต่อที่ 1 รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ต่อที่ 2 วงเงินกู้สูงสุด 100% ของมูลค่าการใช้จ่ายสูงสุด 90% ของราคาประเมินหลักประกัน และไม่เกิน 6 ล้านบาท ผ่อนสบายๆได้นานสูงสุดถึง 10 ปีค่ะ และทางด้านสินเชื่อบัวหลวงสานฝัน ก็ให้คุณผู้ชมรับสิทธิพิเศษถึง 2 ต่อเช่นกันค่ะ ต่อที่ 1 รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ MRR บวก 0.5% ต่อปี ตลอดอายุสัญญา ต่อที่ 2 วงเงินกู้สูงสุดถึง 10 เท่าของรายได้ต่อเดือน ใช้ที่อยู่อาศัยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน อัตราส่วนวงเงินสินเชื่อ 50-60% ของราคาประเมินหลักประกัน
Money Expo
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของรถเบนซ์ก็สามารถมาขอสินเชื่อบ้านได้ที่บูธของธนาคารกสิกรไทย ได้ภายในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่นี้ค่ะ
ให้เป็นจริงจะทำเรื่องไหนทำ
เพียงคุณผู้ชมแวะมาขอสินเชื่อบ้านที่บูธธนาคารกสิกรไทย กับ K-Home Loan ก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนาน 1 ปี รวมจำนวน 10 รางวัล พร้อมรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสินเชื่อบ้านกสิกรไทย คลิกไลค์ลุ้นเบนซ์อีกด้วยค่ะ และสำหรับลูกค้า 50 ท่านแรก กรอกใบสมัคร และส่งเอกสารครบภายในงาน รับร่ม The Order คำสั่งจากหัวใจค่ะ
Expo มหกรรม
ทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมแวะมาขอสินเชื่อบ้านกับธนาคาร ก็สามารถลุ้นไปเที่ยวไกลถึงมาลดีฟส์
คุณให้เป็นจริงจะทำเรื่องไหน
ด้วยแคมเปญพิเศษกู้บ้านบินฟรีไปเป็นคู่ไม่ต้องลุ้น จากธนาคารไทยพาณิชย์ ให้คุณผู้ชมที่มาขอสินเชื่อบ้าน แล้วบินไปเที่ยวไกลถึงเกาะสมุย มันทะเล หลวงพระบาง หรือมาลดีฟส์2ท่านค่ะ เงื่อนไขก็ไม่ยากค่ะ เพียงคุณผู้ชมเลือกขอวงเงินกู้ตั้งแต่ 1 ล้านถึง 4.99 ล้านบาท รับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเกาะสมุย มูลค่า 30,000 บาท และชำระเบี้ยประกันตั้งแต่ 0.15 ล้านบาทขึ้นไป หรือขอวงเงินกู้ตั้งแต่ 5 ล้านถึง 99.9 ล้านบาท รับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพบันทะเล หรือกรุงเทพหลวงพระบาง มูลค่า 50,000 บาท และชำระเบี้ยประกันตั้งแต่ 1.00 ล้านบาทขึ้นไป และขอวงเงินกู้ตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป รับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพมันดีฟ มูลค่า 100,000 บาท และชำระเบี้ยประกันตั้งแต่ 2.00 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ
Money Expo
ถ้าจะพูดถึงเรื่องบ้านแล้วจะไม่พูดถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็จะยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม เพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาได้มีโปรโมชั่นเด็ดมานำเสนอให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงด้วยเช่นกันค่ะ
จะทำเรื่องไหนทำได้ทุกอย่างจะกู้ซื้อ
เริ่มต้นที่โครงการสินเชื่อบ้าน 61 ปีธอส.อัตราดอกเบี้ยต่ำ 1.61% ต่อปี คงที่นาน 6 เดือน เดือนที่ 7 ถึง 24 อัตราดอกเบี้ย 3.99% ต่อปี หลังจากนั้น กรณีลูกค้าสวัสดิการ อัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 1.00% ต่อปี ลูกค้ารายย่อยทั่วไป อัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 0.50% ต่อปี กรณีกู้ซื้ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก คิดอัตราดอกเบี้ย MRR วงเงินให้กู้ต่อรายได้ไม่เกิน 1.5 ล้านบาท ทางด้านโครงการสินเชื่อธอส.มีบ้านมีสุข อัตราดอกเบี้ยเงินกู้พิเศษคงที่ 3.50% ต่อปี นาน 2 ปีแรก ปีที่ 3 จนถึงตลอดอายุสัญญาเงินกู้ กรณีลูกค้าสวัสดิการ คิดอัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 1.00% ต่อปี กรณีลูกค้ารายย่อยทั่วไป อัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 0.50% ต่อปี โครงการสินเชื่อบ้านธอส.เพิ่มสุข ให้ลูกค้าเดิมของธนาคาร ที่มีประวัติการผ่อนชำระดีสม่ำเสมอมาอย่างต่อเนื่อง ไม่น้อยกว่า 36 เดือน ได้รับสิทธิ์กู้เพิ่มเพื่อซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีแรก 3.99% ปีที่ 4 อัตราดอกเบี้ย 4.975% โครงการบ้านธอส.เพื่อสานรัก สินเชื่อสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งมีรายได้สุทธิไม่เกิน 15,000 บาทต่อเดือน ให้กู้สูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาท อัตราดอกเบี้ยปีแรก 3.50% ปีที่ 2 ดอกเบี้ย 4.25%
ที่ทำทุกฝัน
โปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นกลับมาพบกับปุ้ยได้ในครั้งต่อไป อย่าพลาดนะคะ ไปเดินเที่ยวชมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ ได้ในระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้ ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต แล้วพบกันค่ะ
พบกัน 7-9 พฤศจิกายนนี้ เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต จัดโดยการเงินธนาคาร
Money Expo.